เห็นไหมครับ สวยเชียว สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ปีใหม่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอเค วันนี้หลังจากที่เราหายกันไปหลายวันนะครับ เรามาทำอะไร ก็ทำหนึ่งกดไลค์ สองกดติดตาม สามกดกริ่ง สี่กดแชร์นะครับ กดให้โกวัฒน์ด้วยนะครับ โกวัฒน์ Food Channel วันนี้เราจะทำผัดถั่วลิสง งงสิครับ ถั่วลิสงเป็นยังไง นี่คือถั่วลิสงนะครับ เห็นไหมครับ ถั่วงอกยักษ์นะครับ เราจะผัดกันก่อนนะครับ ก่อนอื่น ตอนนี้เราใช้น้ำมันที่มรกตนะครับ ใส่ลงไปใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะทำการทอดเต้าหู้ก่อนนะครับ นี่ครับ เรามาดูส่วนผสมทางนี้ดีกว่านะครับ นี่คือ ถั่วลิสงนะ ถั่วลิสงนะครับ ถั่วงอกนะครับ มีหมูนะครับมีเต้าหู้นะครับ เราใช้เต้าหู้ไข่นะครับ พริกสองสี กระเทียม แล้วก็หอมนะครับ ต้นหอมนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะครับ นะครับ วันนี้เราลองใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะกระติดกระทะหรือเปล่าทำการทอดให้สุกเลยนะครับ ทอดสุกแล้วเราก็ ตอนนี้เราจะไม่เขี่ย เราจะไม่ทำอะไรมันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็พลิกเลยนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็แตกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับ สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเราจะทอดให้มัน เหลืองแล้วก็มีรอยไหม้นิดหน่อยนะครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะครับ นี่นะครับ เรามาใส่ตัวกรองไว้ นี่นะครับ ครับสวยงามเห็นไหม สวยงามจริง นะครับ แล้วก็ตักน้ำมันออกนะครับ พอแล้ว ตักน้ำมันออกนะครับ นะครับต่อไปเราจะมาทำ ผัดถั่วงอกกันนะครับก่อนอื่นเราใส่ กระเทียมเจียวนะครับกระเทียมเจียว นะครับ เจียวให้เจียวให้หอมก่อนนะครับถึงค่อยจะถึงค่อยใส่หมูสับนะครับ กระทะใหญ่ๆมันดีตรงที่ เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันหกนะครับขนาดใหญ่ๆยังหกไปเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ ใส่ หมูสับครับ เห็นไหม มันจะไม่มีน้ำมันแล้วนะครับน้ำมันจะหายไปหมดนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำจากถั่วจะออกมาเองนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วนะครับ หอมเลยนะครับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะครับ อ๋อ เสร็จแล้วเราต้องใส่เต้าเจี้ยวไปก่อนนะครับ นี่ ใส่หมดเลยนะครับ เราผัดหมูกับเต้าเจี้ยวให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่ครับ หน่อยนะครับ เรายังไม่ใส่ถั่วงอกนะครับ พริกครับ ใส่ต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอมนะครับ เห็นไหมครับ หอมเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ ถั่วลิสง นะครับ แล้วก็ใส่ ซอสน้ำมันหอยนะครับตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ กลบนะครับ ครับ นี่นะครับ สักสามนาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหมครับ อร่อย ถูกใจ นะครับ แคทครับ เราเอา นี่นะครับ เอาไปกบ มา นี่นะครับ มันได้ครับ เราก็จะได้ ถั่วลิสง นี่ เห็นไหมครับเสร็จแล้วผัดถั่วลิสง เห็นไหมครับโกวัฒน์ทำเสร็จแล้วนะครับผัดถั่วลิสงงอกกับเต้าหู้นะครับ แปลกใจไหมครับถั่วลิสงงอกนะครับเราไปเจอมาเราก็ต้องซื้อมาลองกันของเราเป็นของต้องลองอยู่แล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ โกวัฒน์ Food Channel